อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเปิดร้านจ้า Jk เซรั่มนะคะ เซรั่มหน้าเด้งเด็กนะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สบู่คอลลาเจนกูต้าแครอทฟิลิปปินส์นะคะ แปดสิบเก้า บาทจ้า <coughs> กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะ เนื้อ ซี ซี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ หนึ่งร้อย บาทจ้า ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะ ช่วยลดสิวฝ้ากระรอยแดงรอยดำต่างๆนะคะ หนึ่งร้อย บาทเช่นกันค่ะ ครีมขมิ้นไพรผสมบัวหิมะ ช่วยลดสิวอักเสบ ช่วยลดอาการอักเสบระคายเคืองของผิว ช่วยลดฝ้ากระฝ้าหนาที่เป็นมานานเป็นสิบสิบปีนะคะ เซตนี้นะคะ เซตหน้าใสนี้นะคะ ครบเซตเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ใช้ได้หนึ่งเดือนขึ้นไป เพียง แปดร้อย บาทเท่านั้น ติดต่อทักถามสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาปัญหาผิวฟรีนะคะ แล้วก็ เอ่อ รับประกันความใสสำหรับเซตนี้จ้า เปิดร้าน เปิดร้านเรียบร้อยนะคะ ออเดอร์กันเข้ามาได้เลย สวัสดีค่ะ